ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง PlayTime เราอยู่ในเกม Tank Company เหมือนเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวแรง AMX 10 RC เป็นสายวิจัยฝรั่งเศสใน tier 8 นะครับ เป็นล้อยาง ซึ่งในเกม Tank Company ตอนนี้มีล้อยางอยู่สายวิจัยเดียวก็คือของฝรั่งเศส คันนี้น่าจะถูกใจสำหรับสายวิ่งป่วน เพราะคันนี้สามารถวิ่งป่วนพื้นที่แนวหลังของศัตรูได้ คันนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่น Tank Company มาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะรถมีความบางต้องอาศัยความชำนาญในพื้นที่หรือในแผนที่ต่างๆ รู้เส้นทางวิ่ง รู้มุม รู้ระยะ spot จะทำให้เล่นรถคันนี้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามาดูความสามารถของเจ้ารถคันนี้กันดีฝ่าเจ้ารถคันนี้มาพร้อมกับกระสุน APCR และ HEAT damage ต่อนัดจะอยู่ที่ 360 ระยะเวลา reload จะอยู่ที่ประมาณ 9 วิ ปืนคันนี้ค่อนข้างแม่น สามารถวิ่งยิงได้ รถมากับเกราะป้องกันที่ 21 21 3 รอบคัน มาพร้อมกับ HP 1,500 เกราะค่อนข้างบาง เหมาะสำหรับใช้ความเร็วในการวิ่งยิง หรือหาพื้นที่ในการยิง ไม่เหมาะสำหรับปะทะโดยตรง วิ่งเข้าจุด และอาศัยระยะ spot ในการตรวจจับข้าศึก ให้เพื่อนในทีมเราได้สามารถยิงได้ เล่นคันนี้ต้องค่อนข้างใช้ความระมัดระวังในการเล่น เพราะเนื่องจากเลือดที่น้อย ถ้าเทียบกับใน tier เดียวกันและเกราะที่บาง ต้องอาศัยประสบการณ์ในแผนที่ ประสบการณ์ในการรู้ตำแหน่ง ผมจึงแนะนำว่าเหมาะสำหรับคนที่เล่น Tank Company มาสักระยะหนึ่งแล้ว อุปกรณ์ support ที่ผมใช้ชิ้นแรกเพิ่มการปกปิด 5% เพิ่มพลังเครื่องยนต์ 5% ชิ้นที่ 2 ลดระยะเวลาการตรวจพบ 4% หลังจากที่ตาขึ้น ชิ้นที่ 3 เพิ่มการมองเห็น 10% และความคงทนของป้อมสังเกตการณ์ 20% ต่อให้ดูในการเล่นของผมไม่ใช่ MX10 RC แต่เป็น ERC 90 F1 ซึ่งเป็นสายวิจัยเดียวกันใน tier 6 เพื่อนๆสามารถดูเป็นแนวทางในการเล่นได้
全体警戒，任务开始。
我们被发现了。糟糕，被敌人发现了。正中目标。敌方战车被摧毁。装甲被击穿。我们未能击穿敌方装甲。正中目标。敌人完蛋了。
我们被发现了。
ซึ่งจากในคลิปที่เพื่อนๆได้เห็น ตอนนี้ผมเหลือคันเดียวกับศัตรูอีก 9 คัน ผมเลยได้ตัดสินใจใช้ความไวในการวิ่งแคปฐานและหลอกล่อศัตรู
糟糕，被敌人发现了！我们被发现了。
ซึ่งในจังหวะนี้ผมตัดสินใจปะทะกับล้อยางของอีกฝ่าย เพราะถ้าผมไม่สามารถจัดการล้อยางของอีกฝ่ายลงได้ ล้อยางของอีกฝ่ายสามารถกู้ฐานที่เราแคปเพื่อเอาคะแนนได้
糟糕，被敌人发现了！打得漂亮！消灭敌方战车。愣住目标。
ในเกมนี้ผมสามารถพลิกกลับมาชนะด้วยคะแนนการยึดจุดถึง 500 ก่อน ในเกม Tank Company ไม่จำเป็นต้องฆ่าศัตรูให้หมด เราสามารถยึดจุดเพื่อรับคะแนนและสามารถคว้าชัยชนะได้